Richie run round, Richie found out he could steal. Rich has become a big deal. He hit the hot spots, every single club on the street. They're calling him the dance, dance thief.
พบกับอีกหนึ่งช่วงเวลาของ AEC Biz Plus Money 360 ค่ะ วันนี้คนที่ชื่นชอบจักรยานต้องดูต้องเปิดเลยนะคะ เพราะว่ามันใช่ทางจริงๆ กับร้านนี้ Teddy Bike นะคะ เดี๋ยวมาเจอกับเจ้าของร้านนะคะ เข้ามาถึงเจอบรรยากาศอันสุด art มาก สุด cool มากเจ้าของร้านถามว่าจะตอบโจทย์ไหม
<chuckles>
<laughs> ตอบมากนะคะเพราะว่าตอนนี้จักรยานนี้เป็น
<chuckles>
business ได้ และจักรยานนี้เป็น
อืม
hobby ที่คนชอบมาก
อืม
และกระแสดีมาก คุยกับคุณหมีเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมีเป็นเจ้าของร้าน Teddy Bike ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ Teddy Bike นี่ อ๋อใช่ Teddy ไง Teddy คือหมีใช่ไหม
อืม <chuckles>
<laughs> คือที่มาของชื่อร้านก็เลยเป็นชื่อ
ใช่ครับ ใช่ครับ
Teddy Bike ที่ร้านเราทำอะไรคะ
ก็ที่ร้านขายจักรยานขายกาแฟครับ แล้วก็
อืม
ตกแต่ง customize จักรยาน
อือหือ
ให้ตรงโจทย์ลูกค้าครับ
ค่ะ คือมีทั้งขายจักรยาน
ใช่ครับ
มีทั้งปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ
ใช่ครับ
มีทั้งขายอุปกรณ์ที่มันเกี่ยวกับการขี่ปั่นจักรยานเขาเรียกขี่จักรยานใช่ไหมคะ
ปั่นจักรยานได้ทั้งคู่ครับ <chuckles>
ปั่นจักรยาน <laughs> แล้วก็มีเป็นเคาน์เตอร์บาร์เป็นกาแฟ
มีกาแฟ
นะ coffee bar เล็กๆแบบนี้นะคะทุกอย่างมันดูเป็นองค์ประกอบที่ลงตัวมาก
ครับ
คอนเซปต์สไตล์แบบเนี้ยเปลือยๆหน่อย ดิบๆหน่อย
อืมครับ
มันกลับเป็นอะไรที่ตอบโจทย์ได้ดีนะคะ คนชอบ
ครับ
เพราะอะไรเราถึงใช้คอนเซปต์ประมาณนี้คะ
จริงๆพูดถึงจักรยานที่ร้าน จักรยานที่ร้านจะเน้นแนววินเทจ
อืมใช่ค่ะ
เป็นจักรยานเก่ามีจักรยานมือสองมีจักรยานใหม่ที่เป็นทำเลียนแบบของเก่า
ใช่
นั้น feeling ของคนที่มันเข้ามานั่งในร้านเป็น มันเป็น เหมือนมาเล่นนะครับเหมือนมาเล่นมันเป็นของเล่นของเป็น
อือหือ
hobby เป็นของเล่นเป็นใต้ถุนบ้าน
อืม ค่ะ
ก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้แหละครับ
อืม
<chuckles>
ออกมาก็กลายเป็นการรวมของคนที่มีความชอบในแบบเดียวกันมาเป็น community เล็กๆนะคะแล้วจักรยานแต่ละตัวแต่ละคันสิ
ประมาณนั้นครับ ครับ แต่ละคัน
หายากมากเลยใช่ไหมคะ
ครับก็มี
ต้องไปเฟ้นหาไปไขว่คว้าต้องไปแลกเปลี่ยนต้องไปจับเอาด้วยไหมคะบางทีมีที่ไหนแบบสวยๆเราได้ข่าวมาเราต้องไปเจรจาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
ประมาณนั้น <chuckles> อ่า ก็มีครับก็มี
สนนราคาจักรยานก็ไม่ใช่เล่นเหมือนกันนะคะ
สนนราคาจักรยาน จักรยาน เก่าถ้าเป็นเก่าบ้านเราก็ เริ่มต้นอาจจะไม่เท่าไหร่ครับแต่ส่วนใหญ่พอมาที่ร้านก็จะเปลี่ยนอุปกรณ์ปรับให้มัน สวยงามขึ้นเหมาะกับการใช้งานจริง
อืม ค่ะ
ทำให้อยู่ในสภาพที่พร้อมใช้งานที่สุด
ค่ะ
มันก็จะมี cost ขึ้นมาเป็นปกติ
อือันนั้นก็เป็นสไตล์ที่คงจะต้องบอกว่าถ้าคุณอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงก็ต้องมีเรื่องของราคาที่เพิ่มตามมาแต่คุณหมีเนี่ยคือคิดยังไงถึงได้เหมือนกับว่าใช้วิชาความรู้เนี่ยมาซ่อมแซมมาประยุกต์ตกแต่งจักรยานต่างๆมันมีวิชาที่ให้เรียนด้านนี้ไหมคะหรือเป็นเพราะความชอบ
อืม อืมเป็นเพราะความชอบครับเป็นเพราะความชอบก็เริ่มจาก
มันถึงสั่งสมมาได้ เหรอคะแปลว่าคุณหมีเนี่ยปั่นจักรยานตั้งแต่เขายังไม่ฮิตกันเลย
ปั่นจักรยานตั้งแต่ผมจริงๆถ้าเป็นคนวัยผมมันผ่านยุคจักรยานหลายยุคเนาะ
<laughs> วัยไหนนะ
<laughs> ยุค BMX ตอนอายุ10กว่าขวบเนี่ยก็
ก็ปั่นแล้ว
ยุค BMX เฟื่องฟูใช่ผมก็จะโตมาในยุคนั้นทุกคนทุกบ้านล้วนมีจักรยาน
อือฮึอือฮึอือฮึ ค่ะ
BMX คนละคัน แล้วก็ช่วงที่อยู่มหาลัยก็จะเป็นช่วงของเสือภูเขาเฟื่องฟู
อ๋อค่ะ
ใช่ครับ 80s 90s ใช่ไหมก็จะเป็นแบบเสือภูเขา
อืม
ก็ป้วนเปี้ยนอยู่กับจักรยานแหละครับ
ยุคหลังๆก็เป็น LA
อา
<laughs> อันนี้ได้ยินบ้าง
ตอนนี้นี่มาทุกรูปแบบเลยครับไม่ว่าจะ
คราวนี้กลายเป็นกระแสเลยแล้วเราเป็นคนที่เรียกว่าเป็นขิงแก่ด้านจักรยานน่ะคือเชี่ยวชาญแล้วก็ทำให้มีความรู้เรื่องของอุปกรณ์ทุกอย่างเป็นอย่างดีแล้วทำให้ได้รับความเชื่อถือด้วยใช่ไหมคะสำหรับรุ่นหลังๆที่เอามาพี่หมีมาขอเปลี่ยนโน่นนี่นั่นเขามั่นใจว่าเขาจะได้ไอเดียดีๆจากเรา
อืม ใช่ อื ม <chuckles> ครับ ก็ใช่ครับเป็นคนเล่นครับชอบทำจักรยานสวย
อืม
ชอบขี่จักรยานสวยๆประมาณนั้นครับงั้นเราก็จะได้รู้จักอะไหล่สวยๆ
ว่างๆก็เอามาทำ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
Mechanics มันก็เรียนรู้กันไปครับเพราะว่าจักรยานเก่ามันหลากหลายมากนะครับ
อืม
หลากยุคหลากที่มา หลากลักษณะ งั้นมันไม่มีทางเรียนรู้หมดหรอกครับ
มันเป็นเสน่ห์ที่คนที่ชอบก็จะชอบจริงๆและถูกดึงเข้าไปอยู่ใน
ใช่ครับ ใช่ครับ
วงเวียนตรงนี้อย่างที่แบบถลำตัวเลยนะออกไม่ได้แล้ว
ใช่ครับ ก็ประมาณหนึ่งครับ <chuckles>
<laughs> มันก็เหมือนคล้ายๆคนชอบ Harley อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะประมาณเดียวกันแต่นี่ก็คือเป็นเรื่องของ
ประมาณเดียวกันครับ
bike ก็คือเป็นเรื่องของจักรยานนะคะ
ครับ
ก็จะมีอุปกรณ์มี community ที่เป็นคนที่มารวมๆกัน
ครับ
เรานอกเหนือจากตกแต่งหรือขายเจ้าจักรยาน Vintage ซึ่งเราจะเห็นว่าไม่ได้มีเยอะเลยนะคะของในร้านไม่ได้มี spare นะ
ไม่ได้เยอะมากใช่ครับ
คือต้องแล้วแต่คนชอบชอบแล้วมาตามหาและเราหาให้
ใช่ครับ อืม
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นครับ
แล้วมันบวกราคาเยอะไหมคะ
ราคาไม่เยอะหรอกครับทำเพราะเรา โจทย์หนึ่งคือเราหยุดเล่นไม่ได้ครับเป็นคนชอบปั่น
<laughs> อืม
แล้วเราก็ชอบทำจักรยานใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
งั้นในขณะที่เราเล่นไปด้วยมันก็เหมือนกับมีลูกค้าก็เหมือนเพื่อนเล่นเราแหละครับ
อือฮึแต่เราไม่เห็นธุรกิจลักษณะแบบเนี้ยที่จะซ้ำกับคุณหมีมากมายนักนะคะในประเทศไทยในปัจจุบัน
ก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อย
เราจะเห็นเป็นร้านขายก็คือขายไปเลย
ใช่ครับ
ก็จะมีนานาชนิดอะไรของเขาไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณหมีคิดว่าในตรงนี้เนี่ยทำเพราะความรักไหมคะทำเพราะความรักไม่ได้ทำเป็นเชิงพาณิชย์มากมายเกี่ยวไหมคะหรือมันก็ต้องมีด้วย
ก็ พยายามให้เป็นพาณิชย์นะครับ
<laughs>
<laughs> ทำด้วยความ ใช้คำว่าทำด้วยความลุ่มหลงดีกว่าครับอืม
อาแล้วถ้ามันต่อยอดเป็นธุรกิจที่ดีได้
ใช่ครับก็ถ้ามันอยู่ได้เราก็เล่นต่อไปได้เรื่อยๆครับ
มันก็จะดี แต่เราก็เห็นอยู่มานานแล้วนะคะสำหรับ Teddy Bike
ก็ อยู่มาได้ครับเปิดได้2ปีจริงๆจังๆก็ได้สักปีครับ
อืมนะคะก็ถือว่าตอบรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลย
ก็เริ่มดีขึ้นครับลูกค้าก็จะเริ่มขยายปกติมันจะเป็นแฟชั่นมากๆพวก
ใช
Fixed Gear ยุคก่อน
่ อา
Vintage ไม่ว่าจะเป็น Road Bike Touring Bike ซึ่งหลังๆกลายเป็นว่า คนสนใจกับจักรยานใหม่ที่เป็นลุค Vintage มากขึ้นซึ่งพอดีผมมีแบรนด์ Velo Orange
อือฮึ
เป็นหลักซึ่งก็ ลูกค้าก็เริ่มเข้ามาหา Velo Orange เยอะขึ้นครับ
ค่ะ
เยอะขึ้น
พวกนี้เราหาจากตลาดในเมืองไทยไหมคะหรือ ว่า
Velo Orange ม
ต้องนำเข้ามาบ้าง
ีผู้นำเข้าครับแต่พอดีผู้นำเข้าเขาอยู่หาดใหญ่
อื
ผมก็เป็นโชว์รูมให้ในกรุงเทพ
ม อ๋อค่ะเพราะฉะนั้นหลายๆท่านที่ยังไม่รู้แหล่งรู้ได้เลยนะคะว่าเขามีอยู่แล้วก็สามารถมาหาดูได้ที่นี่มาแจ้งความจำนงกับคุณหมีไว้อยากได้รุ่นไหนจะ
อืม
Vintage แค่ไหนเธอหาได้หมด
อืม
<laughs> ได้หมดนะคะ
เอาส่วนใหญ่ หาให้นี่พูดยากครับเพราะว่าของเก่าเนี่ยมัน จักรยานมันมีเงื่อนไขเยอะครับ ไหนจะสีไหนจะขนาด
อ
ใช่ไหมครับ
ืม
แล้วก็สภาพ คราวนี้แต่ส่วนใหญ่ที่เจอก็คือลูกค้าจะมีจักรยานมาละ
ค่ะ
ได้มาแล้วล่ะไม่รู้จะมาจากทางไหนจะชายแดนจะต่างประเทศ หิ้วมาจากเมืองนอกอะไรเงี้ยแล้วเราเอามาให้เรา ทำให้มันอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานสวยงามอะไรเงี้ย
อือฮึๆ
แนวนั้นมากกว่า
ถ้าสมมุติ ในแง่ของสีสันคุณหมีคิดว่าไม่น่าจะยากเกินความสามารถอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ในเรื่องสภาพไงสมมุติถ้ามัน Vintage มาโอเคชอบแต่ว่าสภาพมันดูขี่ได้ยากแล้วคุณหมีก็สามารถทำให้มันสมบูรณ์แข็งแรงขึ้นมาขี่ได้อีกใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
ประเด็นเรื่องสีมันมีอย่างนี้ครับ ในเชิงสะสมถ้าจักรยานเก่าเขานิยมสีเดิม เขาจะไม่ค่อยซ่อมสีกันครับ
อืม อ๋อค่ะ
นะครับจักรยานที่มี
อ๋อต่อให้สนิมก็ไม่เป็นไร
นี่ไงครับมันเป็นเงื่อนไขคราวนี้พอถ้ามันมีสนิมมาแสดงว่า condition ไม่ดี
อะฮะ
ก็ความน่าสนใจในการสะสมก็ลดลงทั้งๆที่จะเป็นตัวที่แบบทุกคนใฝ่หาก็ตาม
อืม ค่ะ
ดังนั้นทุกคนก็จะต้องมันก็จะน้อยลงไปอีก รถอายุ30-40ปีที่อยู่ในสภาพสีแทบไม่ถลอกเลย อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
ค่ะ
เป็นความท้าทาย
<chuckles> มันจริงๆความเป็นจริงมันอยู่ได้นาน 30-40ปีเลยเหรอคะ
อุ้ย อยู่เกินครับมันอยู่ที่ การเก็บรักษาใช่ครับเพราะอย่าลืมว่าจักรยานมันบางคนจอดในบ้าน
การรักษา อือฮึ
ถ้าเป็นต่างประเทศเขาจะมีเวิร์กช็อปหลังบ้านจอด
ตลาดมันต่างกันชัดเจนระหว่างจักรยานใหม่กับจักรยาน Vintage มันแยกกันชัดเลยไหมคะ
ก่อนหน้านี้เหมือนจะใช่แต่ตอนนี้มันปะปนกันไปหมดเลยครับ ในกระแสจักรยานบ้านเราเหมือน คนที่เล่น คนที่ขี่จักรยานสาย performance แบบพวกคาร์บอน road bike ทำความเร็วมากๆส่วนใหญ่ก็จะแอบมีจักรยานเก่า
อือฮึๆ
ติดคอลเลกชันไว้คันสองคัน
อือฮึ อืม
แล้วส่วนใหญ่พอเริ่มมาแล้วก็หยุดไม่ค่อยได้ครับเพราะจักรยานเก่า
ค่ะ
มันมีเสน่ห์ในมุมของมันครับไม่มีใครเหมือน
ค่ะ แต่อย่างที่บอกว่าคนที่เล่นแบบ hardcore เลยแล้วก็เน้นกระแสที่มาแรงๆไปขี่แข่งกันหรือมี community กลุ่มเพื่อนไปโน่นไปนี่ที่เขาฮิตๆกันเนี่ยส่วนใหญ่พวกนั้นมันก็จะราคาก็ประมาณหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับ ใช่ครับ
มันจะโดดไปจาก Vintage เยอะไหมคะ
ถ้าเป็นสาย performance จริงๆมันเป็นแพงครับมันก็คือเทคโนโลยีถูกไหมครับ
อ๋อเขาเรียกสาย performance เราต้องเรียนรู้ภาษาจักรยาน
ก็ พวกเสือหมอบสมัยใหม่
อา
เปรียบเหมือนรถแข่งล่ะครับถูกไหมครับเน้นทำความเร็วก็จะมีเรื่องเทคโนโลยีในการสร้างเข้ามา เกี่ยวข้องเยอะซึ่งจริงๆ Vintage ก็เหมือนกันครับเพียงแต่ว่าเรากำลังพูดถึงเทคโนโลยียุค หลายสิบปีที่แล้วใช่ไหมครับ
อืม
Vintage บางคันก็แพงครับแพงขนาดที่ แพงกว่ารถใหม่ก็มีครับ
โอ้ค่ะ
เพียงแต่ว่าในตลาดบ้านเราอาจจะมีจำนวนไม่มากแต่ผมเชื่อว่านักสะสมบ้านเรามีเก็บระดับเทพๆไว้เยอะไม่น้อยเชียวครับ
อือฮึ อาเก็บแล้วไม่ปล่อยด้วยนะคะพวกนี้อืมมันก็กลายเป็น
เก็บไม่ปล่อยครับ จักรยานระดับ
ของรัก
ขึ้น museum แล้วอะไรเงี้ยครับเต็มเลยนะครับบ้านเรานักสะสมบ้านเรา
โอ้
ระดับ world class จริงๆ
ซึ่ง คนสะสมระดับ World Class แบบนี้ก็คือว่าจะต้องเป็นคนขับขี่เองด้วยอยู่แล้วใช่ไหมคะหรืออยากจะเก็บอย่างเดียว
เอ่อ มีทุกแบบเลยครับใช้จริงในชีวิตประจำวันก็มี สะสมอย่างเดียวปั่นเสาร์อาทิตย์ หรือไม่ปั่นเลยครับสะสมแขวนอย่างเดียวก็มีครับ
ค่ะ ทุกวันนี้คุณหมีก็ยังปั่นอยู่อย่างต่อเนื่อง
มีก็ปั่นครับมีใช้ในชีวิตประจำวัน
ดีไหมคะสำหรับจักรยานในกรุงเทพเรา
ดีครับ อ่า
มันยากลำบากไหมอะไรที่รู้สึกมันอึดอัดขัดใจสะท้อนได้ค่ะทางเล็กไปทางเดี๋ยวบางทีก็มีพี่มอไซค์มาช่วยวิ่งด้วย อะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ทางไม่เท่าไรครับทางเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ ผมว่าคนครับ
อ๋อเหรอคะ
อืม
คนที่ขับขี่รถเก๋งเนี่ย
คนที่เข้ามาร่วมกันใช้ถนน
อือฮึ
คนที่ลงมาใช้ถนนด้วยกัน ผมไม่อยากจะเหมาว่ามันเป็น character ของคนเมืองใหญ่เนาะ เออเขา แล้งน้ำใจครับแล้วก็ไม่เคารพสิทธิ์
อืม
ของคนอื่นซึ่งคาดว่าเกิดจาก ความไม่รู้สิทธิของตัวเองบนถนนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ก็ เอามาใช้งานร่วมกันยากเชียวแต่ก็ใช้ได้ครับ
ค่ะ
ก็ปั่นได้ปั่นทุกวันอยู่ปีแล้วครับ2ปีแล้วครับ
ก็หวังว่ามันจะใช้รถใช้ถนนกันได้อย่างมีความเป็นมิตรให้กันมากขึ้น
ประมาณนั้นครับ
นะคะเพราะยังไงเนี่ยมันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเราเคยพยายามรณรงค์กันมากมายนะคะอย่างกรุงเทพมหานครเขาก็มีเรื่องของโครงการปั่นๆอะไรแบบเนี้ยเพื่อจะให้ว่ามันก็ลดมลพิษ
อืม อืม
ย่นระยะเวลาด้วยเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีอีกหลายปัจจัยที่จะทำให้ได้บรรลุถึงจุดนั้นใช่ไหมคะปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องคน
ครับ ปัจจัยใหญ่ก็คงเป็นเรื่องคนเนาะ
ปัจจัยต่อๆไปอะคะ
ปัจจัยต่อๆไป คือผม
ร้อน <laughs> เกี่ยวไหม
ร้อนคงไม่ใช่ประเด็นครับ
คะไม่เกี่ยวนะ
เพราะเรามันเป็นสิ่งที่เราแก้ไขไม่ได้ครับ
อืมทำอะไรไม่ได้
ถูกไหมครับเราเกิดอยู่บน
อย่างคุณหมีใส่ชุดอย่างงี้ก็คือต้องมีเสื้ออะไรอีกชั้นหนึ่งไหมคะสำหรับปั่น
<chuckles> ประเทศนี้ มี ระยะเดินทางหมีสั้นนิดเดียวครับพอหมีปั่น เที่ยวละประมาณ13-14โลเนี่ย
อ๋อสบายมาก
ก็สบายมากครับแล้วขามาของหมีไม่ได้วิ่งอยู่บนถนนใหญ่ด้วยครับหมีจะมีเส้นทางลัดเลาะที่แบบไม่มี ไม่มีรถยนต์ไม่มีมอเตอร์ไซค์
ค่ะ
ครับก็ สบายมากๆเลยครับมีร่มไม้มี
ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจที่มีสีสันน่าสนใจนะคะ
อืม
ถ้าจะว่ากันไปแล้วเนี่ยระดับที่เรามองว่ามันควรจะ mass หรือมีความเป็นพาณิชย์เพื่อเติมเต็มธุรกิจให้มันเหมาะสมกับคำว่าธุรกิจมากขึ้นเนี่ยคุณหมีมองอะไรไว้อนาคตข้างหน้าบ้างคะพยายามอยากจะให้เป็นพาณิชย์บ้างแต่ว่าที่สุดแล้วมันก็มีตัวตนมาเกี่ยวข้อง
ใช่ครับสุดท้ายถ้ามันดูแลตัวเองของมันได้
โอเค success happy
ใช่ครับ ผมว่าพอแล้วครับเพราะจริงๆมันน่าจะเป็น space ที่คนเดินเข้ามาในอีกอารมณ์หนึ่งอะครับ
อืม
ไม่ใช่ คือไม่ได้อยากซื้ออะไรก็มาได้
มานั่งกินเฉยๆก็ได้อยากได้หมวกใบหนึ่งมาได้
ใช่ครับ มานั่งคุยเฉยๆก็ได้ครับอืม
เสื้อยืดก็มี อยากดื่มกาแฟร้อน
ใช่ครับมีทุกอย่าง
นั่งมานั่งดริงก์อะไรก็ได้ตรงนี้
ใช่ครับ มันถึงมีกาแฟไงครับคุณมาร้านจักรยานโดยที่ไม่ต้องตั้งใจจะซื้ออะไรเลยยังได้เลยครับ
ค่ะ
มาเจอเพื่อน
อ่า
มานั่งคุยกัน ซึ่งก็ปัจจุบันก็คืนวันศุกร์คืนวันเสาร์ก็จะมีกลุ่มนั้น
ก็จะมีแบบนี้เป็นประจำ
มานั่งคุยกัน บางทีผมขายของอยู่คนเดียวลูกค้าหลายคน ลูกค้าเขาก็คุยกันเองครับ <laughs> เขาก็คุยกันเองครับก็เขาก็เชียร์กันไปเชียร์กันมาเดี๋ยวเขาก็ซื้อของเองแหละครับอืม
<laughs> เพราะเขาก็ชอบคล้ายๆกัน มีอุปกรณ์มีอะไรต่างๆครบก็ต้องมาหาได้ที่นี่นะคะให้ฝากทางบ้านดีกว่าค่ะว่าอยากจะมาเจอกับ
อืมครับ
Teddy Bike เราทำอะไรยังไงบ้างแล้วมาเจอกันได้ที่ไหน
ก็ Teddy Bike อยู่ โครงการต้นซุงอเวนิวนะครับเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ก็ ถ้า ไม่ต้องเตรียมตัวมากครับถ้าแค่ชอบจักรยาน แล้วก็ชอบดื่มกาแฟชอบทานแซนด์วิชก็ แวะมาทักทายกันได้ครับ
ค่ะ จะแบบว่าง่ายๆ homey หน่อยอบอุ่นหน่อยนะคะเข้ามาถึงไม่ต้องซื้อก็ได้
อืม ไม่ต้องซื้อก็ได้
มานั่งคุยก็ได้เดี๋ยวก็จะมี
ใช่ครับ
community เดี๋ยวก็มีข้อมูลความรู้จักรยานเพิ่มเติม
ครับ
จาก พี่ผู้ชายคนนี้นะคะ character เป็นของตัวเองความคิดเป็นของตัวเองสูงมากนะคะแต่ว่าเขาก็สามารถทำธุรกิจในแบบที่เขาชอบได้ถึงแม้ว่าวัตถุประสงค์ตั้งใจแน่นอนว่ามันจะไม่ใช่เชิงพาณิชย์แบบจ๋าเพราะมันจะต้องมีความเป็น friend
ครับ
แล้วก็เป็นสิ่งที่เป็น acknowledge กันได้นะคะขอบคุณคุณหมีค่ะ
ครับ
นี่คืออีกหนึ่งแง่มุมที่แตกต่างจาก AEC Biz Plus Money 360 นะคะก็ไปติดตามช่วงต่างๆของรายการค่ะ